สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ วันนี้กลับมากับช่วง Star Wars Day นะครับ กับผมเจษ Comic World รับหน้าที่ดำเนินรายการเหมือนเช่นเคยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับห่างหายกันไปตั้งหนึ่งอาทิตย์เนี่ยผมได้อ่านคอมเมนต์นะ แล้วมีหลายคนเลยที่อยากรู้เรื่องเกี่ยวกับพวกยานหรือพวกเทคโนโลยีพวกอาวุธอะไรต่างๆ ในจักรวาล Star Wars นะครับ วันนี้ผมก็เลยหาคอนเทนต์มาเกี่ยวกับเรื่องยานโดยเฉพาะนะครับ นั่นคือยานรบขนาดเล็กหรือ Star Fighter ของฝ่ายไหนจะเทพที่สุดในจักรวาล Star Wars เราจะรวม 2 ยุคใหญ่ๆนะ คือยุค Clone War ยุค Galactic Civil War ยุค Old Republic เนี่ยเราจะไม่พูดถึงนะ เพราะว่าเทคโนโลยีมันยังแบบเก่าเกินเทียบกันไม่ได้เลย แล้วก็ยุค First Order ด้วย ซึ่งข้อมูลที่ผมหามาเนี่ย เป็นข้อมูลที่มาจากหนังสือ Star Wars Complete Vehicle นะ มันจะรวมพวกแบบข้อมูลต่างๆ ของพวกยานพาหนะใน Star Wars จักรวาลหลักเนี่ยทั้งหมดเลย แต่ว่าเรื่องลำไหนเทพกว่าลำไหนเนี่ยมันอยู่ที่การวิเคราะห์กับความคิดเห็นผมล้วนๆเลยนะ เพราะแบบแต่ละลำเนี่ยวัตถุประสงค์มันก็อาจจะต่างกัน เพราะฉะนั้นยังไงก็แล้วแต่ทุกคนนะครับ แล้วแต่จะคิดกันเลยว่าอันไหนเทพที่สุด เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาเริ่มกันดีกว่ากับฝ่ายที่มียานรบที่แย่ที่สุด นั่นก็คือฝ่าย Empire นั่นเองครับ กับ TIE Fighter ที่เราคุ้นเคยกันนั่นแหละครับ ซึ่ง TIE Fighter เนี่ยต้องบอกก่อนว่าตระกูล TIE เนี่ยครับถูกออกแบบและผลิตโดยอู่ต่อยานของระบบดาวไซนา ซึ่งจริง ๆ แล้วอ่ะมันออกแบบมาหลายรุ่นมาก เพื่อใช้ตามวัตถุประสงค์กันไปนะครับ อย่างเช่น TIE Bomber ที่มีหน้าที่เป็นยานบรรทุกระเบิด หรืออย่าง TIE Interceptor เนี่ยที่มีหน้าที่เป็นยานขับไล่ หรือแม้กระทั่ง TIE Advance เนี่ยครับที่เป็น TIE Fighter เวอร์ชันอัปเกรดขึ้นมาเนี่ยก็เป็นที่ชื่นชอบของ Darth Vader นะ เพราะว่า Darth Vader เนี่ยก็เอา TIE Advance มาแต่งเพิ่มเอง แล้วก็มีโมเดลอื่นๆอีกมากมายเลย แต่ว่ามันอาจจะไม่ค่อยคุ้นกันในจักรวาลหนังเนาะแต่ตัวที่ใช้กันอย่างกว้างขวางและคุ้นหน้าคุ้นตาที่สุดเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้น TIE Fighter เนี่ยแหละ ที่มีรหัสว่า TIE LN มีความยาว 6.3 เมตร ความกว้าง 6.4 เมตร ความสูง 7.5 เมตร ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 1,200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เครื่องยนต์ PS4 Twin Ion Engine ไม่มีเกราะ ไม่มี Hyperdrive ใช้พลังงานหลักจากแผงโซล่าข้างยาน อาวุธประกอบด้วยปืนเลเซอร์ LS1 2 กระบอก ที่ติดอยู่ด้านหน้ายาน ขนสัมภาระได้ 65-110 กิโลกรัม จำนวนผู้โดยสารนักบิน 1 คน ราคาที่ขายมือ 1 อยู่ที่ 60,000 เครดิต มือ 2 อยู่ที่ 25,000 เครดิต ด้วยราคาที่ถูกขนาดนี้นะครับ กับสเปคที่ออกมาได้แบบนี้ผมบอกเลยว่าค่อนข้างจะสมราคามาก เพราะว่าไม่มีทั้งเกราะ ไม่มีทั้ง Hyperdrive เนี่ยทำให้ยาน TIE Fighter เนี่ยครับค่อนข้างเป็นรองในทุกด้านเลย รวมไปถึงอาวุธที่มีแค่ปืนเลเซอร์ LS1 2 กระบอกเนี่ยอานุภาพเนี่ยสู้กับยาน T65B หรือ X-Wing ที่เป็นคู่ต่อกรเนี่ยเทียบไม่ได้เลยทำให้ยานลำเนี้ยนะครับถูกผลิตออกมาเป็นจำนวนมากและใช้กันอย่างแพร่หลายในจักรวรรดิเลย ซึ่งถึงมันจะดูเหมือนแบบมีแต่ข้อเสียเนี่ยครับแต่ว่าผมว่านะวัตถุประสงค์ของยานจริงๆเนี่ยมันมีไว้เพื่อกัน Star Destroyer ครับเพราะว่ามันไม่มี Hyperdrive เนี่ยเวลาเดินทางเนี่ยมันก็ต้องเกาะไปกับยานโดยสารก็คือ Star Destroyer ใช่ไหม ที่เป็นยานแม่ที่จะขน TIE Fighter หรือกองทัพไปสู้ตามดาวต่างๆเนี่ยครับด้วยขนาดจิ๋วของ TIE Fighter เนี่ยและปีกที่พับได้อีกต่างหากทำให้ TIE Fighter เนี่ยครับถูกจุไปใน Star Destroyer ได้ถึง 72 ลำทีเดียว แล้วคุณลองคิดดูถ้าเกิดเกิดสงครามอวกาศขึ้นมาเนี่ยครับการที่ยานรบของศัตรูจะบุกเข้ามาทำลาย Star Destroyer ลำหนึ่งเนี่ยคุณต้องเจอกับ TIE Fighter ถึง 72 ลำที่ออกมาด้วยความรวดเร็ว แล้วก็มีในจำนวนที่มากกว่าหลายเท่า มันอาจทำให้การโจมตี Star Destroyer เป็นเรื่องยากไปเลยก็ได้นะครับและแบบอย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้วอะว่าฝั่งจักรวรรดิเนี่ยเวลารบเนี่ยเขาเกณฑ์ทหารมารบ นอกจากคนที่เป็น Stormtrooper แล้วเนี่ยใครที่พอมีความสามารถเนี่ยครับเขาจะฝึกให้เป็นนักบิน ด้วยจำนวนเครื่องบินที่มีมากมหาศาลแล้วก็จำนวนนักบินที่มีเยอะพอๆกันเนี่ยครับทำให้ฝูง TIE Fighter เนี่ยสามารถเอาชนะศัตรูได้ด้วยจำนวนนะครับไม่ว่าจะโดนยิงตกไปกี่ลำก็ยังมีมาใหม่เรื่อยๆ ฝ่ายต่อไปที่จะพูดถึงนะครับคล้ายๆกับฝั่งของจักรวรรดิเลย นั่นก็คือฝ่ายของ Confederacy of Independent System นะครับหรือว่า CIS หรือที่เรารู้จักกันในนามสหพันธ์การค้านั่นเอง อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าฝั่งนี้กองทัพหลักของเขาเนี่ยเป็นกองทัพ droid ใช่ไหมยานรบของเขาก็เลยเป็นยานรบไร้คนขับครับก็คือยานรบ droid นั่นเอง ซึ่งยานที่เราเห็นแล้วคุ้นหน้าคุ้นตาที่สุดเนี่ยครับก็คือไอ้ droid สี่ขาที่มันเกาะอยู่เนี่ยมันมีชื่อว่า Vulture Droid นั่นเองครับความยาว 3.6 เมตร ความสูง 3.5 เมตร ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 1,180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่มี hyperdrive แล้วก็ไม่มีเกราะนะครับตัวยานของมันเนี่ยทำจาก Alclad Alloy ซึ่งอาวุธที่ติดมาด้วยเนี่ยมันมีหลายเวอร์ชันมากเลยแต่หลักๆเนี่ยครับปืน Blaster Cannon เนี่ย4กระบอก Energy Torpedo อีก 2 บางรุ่นก็มี missile ติดมาด้วยนะ ผลิตโดย Hauer Shell Engineering หรือบางรุ่นเนี่ยผลิตโดย Bugtoy Armor Workshop ซึ่งราคาเนี่ยผมบอกเลยว่าโคตรจะถูก 19,000 เครดิตเอง ข้อเสียคงไม่ต้องพูดกันให้มากนะครับ ถ้าพูดกันถึงสเปคเนี่ยสเปคห่วยกว่า TIE Fighter เป็นไหนๆ ทั้งตัวโครงที่ทำจากอลลอย แล้วก็ปืนที่ติดมาเนี่ยไม่ใช่ปืนไอออนแต่เป็น blaster ธรรมดาเลยครับที่แบบเหมือนที่ทหารราบใช้อ่ะทำให้อานุภาพมันค่อนข้างจะห่วยนะครับถ้าเทียบกับยานรุ่นอื่นๆอ้าวแล้วทำไมมันถึงดีกว่า TIE Fighter อ่ะนอกจากราคาที่ถูกแสนถูกแล้วเนี่ยอียาน Vulture เนี่ยมันสามารถเดินได้เว้ย แล้วมันใช้แทน walker ได้เลย แบบบินลงมาถึงสนามรบปุ๊บใช่ไหมมันก็เปลี่ยนจากโหมดบินเป็นโหมดสี่ขา แล้วก็เดินไล่ยิงทหารไปได้เลยทำให้การใช้งานของมันเนี่ยครับเรียกได้ว่าหลายรูปแบบเลยจริงๆ แล้วก็ครีเอทีฟมากๆเลยนะคนที่ออกแบบเนี่ย และด้วยความที่มันเป็น droid นะครับ มันไม่จำเป็นต้องมีนักบินที่เก่งในการควบคุมมัน คือเรียกได้ว่า TIE Fighter ใช้จำนวนสู้แล้วใช่ไหมจำนวนของ Vulture Droid เนี่ยมากกว่าเยอะ เพราะมันผลิตเหมือน droid ทั่วไปเนี่ยแหละครับ และราคาไม่แพงวัสดุหาง่ายอย่างเงี้ยทำให้เป็นกำลังหลักของฝ่าย CIS ได้อย่างแน่นอน ส่วนอันดับ 2 กับอันดับ 1 เนี่ยนะครับกินกันไม่ลงเลย เพราะว่าเป็นยานรบที่ค่อนข้างจะเทพทั้งคู่เลย แล้วก็ผลิตจากที่เดียวกันด้วย แต่ใช้กันคนละยุคคนละสมัยนั่นเอง ซึ่งถ้าจะบอกว่าอะไรเทพกว่าเนี่ยมันขึ้นอยู่กับมุมมองแต่ละคนเลยนะครับ แต่ผมคิดว่าอันดับ 2 เนี่ยจะตกไปเป็นของกองทัพรีพับลิกครับ นั่นก็คือยาน Aggressive Recon 170 นะครับ หรือว่ายาน ARC นั่นเอง ผมบอกเลยว่ายานนี้ถือว่าสเปคเทพมาก เพราะว่ามันมีราคาถึง 180,000 เครดิตเลย แล้วเรียกได้ว่าเป็นยานลำหนึ่งที่แบบโคตรจะครบประโยชน์อะใช้ได้ทุกแบบ ไม่ว่าจะเป็นการขับไล่ หรือว่าเป็นการจู่โจมยานรบขนาดใหญ่ หรือว่าเป็นการทิ้งระเบิดเนี่ยหรือช่วยรบภาคพื้นดินเนี่ยยานลำนี้ทำได้ครบเลยครับ ยานลำนี้ผลิตขึ้นด้วยความร่วมมือของ 2 บริษัทนะครับ นั่นก็คือ Incom Corporation แล้วก็ Subpro Corporation มีความยาวถึง 12.7 เมตรนะครับ ความกว้าง 19.85 เมตร แล้วก็ความสูงอีก 3.8 เมตร ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 1,050 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งยานลำนี้นะครับมี Hyperdrive นะครับ เป็น Hyperdrive Class 1.5 นะ ถือว่าเร็วพอสมควรเลยเพราะว่าอย่าง Star Destroyer Imperial One Class นะ Hyperdrive เนี่ยอยู่ที่คลาส2นะครับ ซึ่งยิ่งคลาสน้อยนะครับแปลว่ายิ่งดีนะยิ่งเร็ว อย่าง Millennium Falcon ที่เรารู้จักกันเนี่ย Hyperdrive Class นะครับอยู่ที่ 0.8 นะถือโคตรเร็วเลย และยาน ARC 170 เนี่ยนะครับมีเกราะ Deflector Shield อยู่ด้านหน้าอีกด้วยทำให้แข็งแรงทนทานไปอย่างดีเลย อาวุธของยานนี้นะครับประกอบด้วยปืนเลเซอร์ขนาดกลางนะครับด้านหน้า 2 กระบอก แล้วก็ปืนเลเซอร์ขนาดเล็กด้านหลังอีก 2 กระบอก แล้วยังมีโปรตอนตอร์ปิโดที่ยิงได้ถึง 6 ลูกอีก 1 ชุดนะครับด้วยความที่มันมีอาวุธมากขนาดนี้นะครับทำให้ต้องมีนักบินถึง 3 คนเลยทีเดียว คนหนึงเป็นคนขับใช่ไหมฮะอีกคนนึงเป็นคนยิงปืนด้านหลัง แล้วก็มีอีกคนนึงเป็น co-pilot ที่มีหน้าที่ชี้เป้ายิงโปรตอนตอร์ปิโดนั่นเองครับซึ่งข้อดีของมันเนี่ยอย่างที่ผมได้พูดไปว่ามันน่ะสามารถใช้ได้หลายวัตถุประสงค์เลย ทั้งเป็น Starfighter และเป็น bomber ได้ในลำเดียวนะครับแต่ว่าข้อเสียของมันเนี่ยบางคนอาจจะมองว่าเป็นข้อดีนะ แต่ผมคิดว่าการที่ยานรบลำนี้จะใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพเนี่ยครับมันต้องมีนักบินถึง 3 คนเลยทีเดียว สมมุติว่าถ้าเกิดยานโดนยิงตกเนี่ยเราจะเสียนักบินไปถึง 3 คนเลยเช่นกัน ซึ่งผมบอกเลยว่าในจักรวาล Star Wars เนี่ยนักบินเก่งๆอ่ะมีค่ามากกว่ายานอยู่แล้วครับและด้วยยานลำนี้มีเกราะแค่ที่ด้านหน้าด้วยทำให้ด้านหลังเนี่ยเป็นจุดอ่อนสำคัญ จึงต้องมีพลปืนคอยคุ้มกันด้านหลังนี่ไงครับเราไปอันดับหนึ่งของเรากันเลยดีกว่า ทุกคนอาจจะรู้อยู่แล้วนะว่าอันดับหนึ่งคืออะไร มันคือยานที่เรามองปุ๊บแล้วอ๋อเลยรู้เลยว่ามาจากเรื่อง Star Wars แน่นอนครับ เพราะขนาดคนที่แบบไม่ได้เป็นคอแฟน Star Wars เนี่ยยังรู้จักยานลำนี้เลย นั่นก็คือยาน X-Wing นั่นเอง หรือชื่อเต็มๆเนี่ยคือ T65B เนาะยานลำนี้นะครับผลิตโดยบริษัท Incom Corporation ที่เดียวกับ ARC 170 เลย เป็นยานที่ใช้โดยฝ่าย Rebel Alliance นะครับ มีราคาที่สูงพอๆกับยาน ARC 170 เลยอยู่ที่ 150,000 เหรียญนั่นเอง แล้วสเปคเนี่ยก็เทพพอๆกันเลย เพราะว่ายาน ARC 170 เนี่ยเป็นต้นแบบของ X-Wing ลำนี้ โดยที่มีความยาวอยู่ที่ 13.4 เมตร ความกว้างที่ 11.76 เมตร แล้วก็ความสูงเนี่ยอยู่ที่ 2.4 เมตรนะครับ ความเร็วสูงสุดเนี่ยทำได้ 1,050 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เท่าๆกับยาน ARC แหละ แต่ว่ายานลำนี้เทพกว่าตรงไหนรู้ไหม Hyperdrive ครับ Hyperdrive ของยานลำนี้อยู่ที่คลาส1นั่นก็คือเรียกได้ว่าเร็วแบบอันดับต้นๆของกาแล็กซี่เลย เกราะยานลำนี้ก็หนาไม่แพ้กันนะครับ เพราะว่าเกราะเนี่ยเป็น Deflector Shield ของบริษัท Chempad ซึ่งติดตั้งไว้รอบลำเลย ตัวยานนะทำจากไทเทเนียม armor alloy ก็เหมือนกับ ARC แหละ แต่มันต่างกันที่ปืนครับ ปืนของ X-Wing เนี่ยประกอบไปด้วยเลเซอร์ KX9 Cannon เนี่ย 4 กระบอก ซึ่งอานุภาพเนี่ยเทียบเท่ากับของ ARC แหละ แต่ว่า ARC มีแค่ 2 กระบอกใช่ไหมแต่ว่า X-Wing เนี่ยมีถึง 4 แล้วก็ยังมีโปรตอนตอร์ปิโดอีกนะครับ อีก 6 ลูกเช่นเดียวกัน เรียกได้ว่าครบเครื่องกันเลยทีเดียว โดยที่ X-Wing เนี่ยนะครับทำได้เหมือน ARC แทบทุกอย่างเลย แต่ว่า X-Wing เนี่ยต้องการนักบินเพียงคนเดียวเท่านั้น ไม่เหมือน ARC ที่ต้องใช้ถึง 3 แต่ตรงเนี้ยสามารถมองกันได้ทั้งคู่แหละว่าเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียว่ามี 3 คนเนี่ยมันอาจจะแบบควบคุมได้ทั่วถึงกว่า หรือแบบมีคนเดียวเนี่ยอาจจะแบบถ้าโดนยิงตกก็เสียนักบินตายให้คนเดียวใช่ไหมมันก็อาจเป็นได้ทั้งข้อดีข้อเสีย แต่ผมมี 3 เหตุผลครับที่บอกว่าทำไม X-Wing เนี่ยถือเป็นยานที่ดีที่สุดในกาแล็กซี่ 1. เพราะ X-Wing นะครับเป็นรุ่นพัฒนาจาก ARC 170 ครับ เข้าใจเขาพัฒนาไหมว่าพัฒนาเนี่ยมันก็ต้องหมายถึงว่าการที่ทำออกแบบมาให้ดีขึ้น research แล้วก็แบบสร้างออกแบบดีไซน์อะไรให้ใหม่ ให้มันดีกว่าเดิม มันเลยต้องเจ๋งกว่า ARC อยู่แล้ว ถึงราคามันจะถูกกว่าก็เถอะครับ แต่มันก็ถูกกว่ากันไม่เยอะเท่าไหร่หรอก 2 นะครับ เคยเห็นในหนังไหมครับที่ X-Wing ลำเดียวเนี่ยสามารถทำลาย Star Destroyer ได้ทั้งลำเลย อย่าว่าแต่ Star Destroyer เลย ลุคของเราเนี่ยยังเคยขับ X-Wing เข้าไประเบิด Death Star มาแล้วเลย แล้วทำไมมันถึงทำอย่างนั้นได้ล่ะครับทำไม X-Wing ลำเดียวเนี่ยมันถึงแบบทำขนาดนั้นได้ มันไม่ได้เวอร์เกินนะในหนังเนี่ย ผมจะบอกให้ว่าทำไม ด้วยความที่ X-Wing เนี่ยนะครับมันมี Hyperdrive เป็นของตัวเองใช่ไหมแล้วยิ่งเป็น Hyperdrive Class 1 ด้วยคือโคตรจะเร็วเลย แล้ววิธีการรบของฝั่ง Rebel Alliance นะครับ มันเป็นวิธีการรบแบบกองโจร คือแบบโฉบมาโจมตีแล้วก็หนีบินหนีไปเลย สมมุติว่าคุณเป็นกัปตัน Star Destroyer อยู่ แล้วคุณกำลังแบบอยู่ในอวกาศเนี่ย อยู่ดีๆนะครับ คุณเห็นกองเรือของ Rebel Alliance โผล่มา แต่ว่าที่โผล่มาน่ะไม่ใช่แค่เรือลำใหญ่ครับ มันเป็นฝูง X-Wing ด้วยเป็น squadron ต่างๆ ด้วยความที่ X-Wing เนี่ยมี Hyperdrive ของตัวเองมันไม่จำเป็นต้องพึ่งพายานแม่เลยครับในการขนย้าย มันบินมาได้เร็วกว่ายานแม่ด้วยซ้ำเพราะฝูง X-Wing warp มาถึงนะครับ คุณไม่มีเวลาได้ทันเตรียมตัวอะไรหรอก กว่าจะเรียกรวมพลนักบินขึ้น TIE Fighter ได้นะครับ ป่านนี้ X-Wing เนี่ยคงบินเข้ามาแล้วก็ระเบิดเกราะของคุณแล้วก็ทำลายยานคุณเรียบร้อยแล้วแหละ ไอ TIE Fighter 70 กว่าลำเนี่ยครับออกไม่ทันร่วงไปพร้อม Star Destroyer เลย ซึ่งแบบแค่นี้ถือว่าคุ้มโคตรๆแล้วสำหรับการเอา X-Wing เข้าไปแลกกับ Star Destroyer 1 ลำเนี่ย แล้วพอจบภารกิจปุ๊บนะแม่งก็วาร์ปกันกลับหมดเลย ซึ่งวิธีนี้นะครับมันใช้ได้เฉพาะการรบแบบสเกลเล็กเท่านั้นที่แบบมี Star Destroyer แค่ไม่กี่ลำอะแค่ 2-3 ลำเงี้ยพอจะสู้ได้ แต่แบบท่านผู้ฟังลองคิดดูดิมันคุ้มขนาดไหนอะเอาแบบยานลำเล็กลำเดียวไปแลกกับยานแม่ได้ทั้งลำเลยอะ X-Wing นะครับเลยเรียกได้ว่าเป็นที่เกรงกลัวของ Star Destroyer เป็นอย่างมาก และอีกเหตุผลหนึ่งนะครับค่อนข้างจะสำคัญเลยทำไม X-Wing ถึงต้องเรียกว่า X-Wing ล่ะเพราะปีกมันเป็นตัว X ไงแล้วทำไมปีกมันต้องเป็นตัว X มันมีระบบพิเศษครับที่เรียกว่า S-foil ซึ่งอีระบบเนี้ยมันคือการกางปีกให้เป็นตัว X ครับ ปกติ X-Wing เนี่ยเวลาบินออกไปเนี่ยมันจะเป็นปีกพับแบนๆใช่ไหมติดกัน แต่พอมันต้องสู้ในอวกาศเนี่ยนะครับมันจะกางปีกเป็นรูปตัว X ซึ่งการกางปีกเนี่ยนะครับจะเพิ่มสมรรถนะความคล่องตัวของยาน X-Wing เนี่ยนะครับทำให้สู้กับยาน TIE Fighter ได้ครับ เพราะยาน TIE Fighter เนี่ยเป็นยานที่เร็วกว่าแล้วก็คล่องตัวกว่า X-Wing แต่พอเวลากางปีกเนี่ยครับมันจะแลกไปด้วยเกราะด้านหลัง ก็ต้องดูกันไปนะครับว่าใช้ในสถานการณ์ไหนจะมีประโยชน์มากกว่า เป็นไงกันบ้างครับท่านผู้ชมจบไปแล้วนะครับกับอันดับ 4 อันดับ ท่านผู้ชมคิดว่าฝั่งไหนนะครับมียานรบที่เทพกว่ากันสามารถคอมเมนต์มาได้เลย ต่างคนต่างความคิดนะครับ บางคนอาจจะคิดว่ายาน droid อาจจะดีกว่า บางคนอาจจะคิดว่า TIE Fighter เนี่ยดีสุดแล้ว ก็ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ เพราะอยู่ที่ความชอบของแต่ละคนแล้วก็จินตนาการของแต่ละคนด้วย ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับที่ตามฟังมาถึงจนจบ ถ้าอยากให้ผมหาอะไรมาเล่าให้ฟังอีกก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ยังไงวันนี้ผมขอลาไปแค่นี้ก่อนแล้วกัน สวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับที่ตาม Comic World และ Star Wars Day อย่างนี้นะครับ สุดท้ายแล้ว May the Force be with you ขอพลังจงสถิตอยู่กับแฟนคลับที่น่ารักทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ